สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆ มาดูกวางตุ้งในกระถางนะคะ ที่เราได้ปลูกในกระถางแล้วเราก็แขวนแขวนไว้นะคะ นี่เห็นไหมคะ ความเจริญเติบโตของเขาก็เริ่มโตดีนะคะ เนี่ยเราก็ได้ให้ปุ๋ยมูลไส้เดือนไปครั้งหนึ่งนะคะเพื่อน แล้วเราก็ให้ฮอร์โมนที่เราทำไว้นะคะ แล้วก็เป็นน้ำหมักที่เราทำ ก็ดูดีนะคะเพื่อน เพื่อนๆก็ลองไปทำนะคะ เนี่ย ถ้าเราไม่มีพื้นที่เราก็ปลูกในกระถางแล้วเราก็แขวนแขวนไว้ก็ได้นะคะ เนี่ยสวยงามด้วยนะคะเพื่อน อืมก็มี มีหนอนนะคะ มากินใบของเขานะคะ เริ่มโตแล้วนะคะเพื่อนเดี๋ยวเราก็เก็บกินได้แล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ได้มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ พอดีก็ ยุ่งๆกับ การปรับปรุงร้านนะคะเพื่อน แล้วเราก็ได้ย้ายสวนผักหน้าร้านไป ที่หลังบ้านหลังบ้านครึ่งหนึ่งนะคะ ก็ หน้าร้านก็มีสวนผักอยู่แค่ครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วอีกส่วนหนึ่งเราก็เอาไว้วางโต๊ะหินนะคะ อันนี้ก็เป็น มะเขือมะเขือของพี่ต้อมนะคะ มะเขือมันยาว เนี่ย เห็นไหมคะ เขาก็ได้ งอกออกมาแล้วนะคะเนี่ย เราก็เลยโรยไว้กับผักโขมนะคะ พอดีว่าผักโขมนี้เราโรยโรยทีหลังนะคะ แต่ว่าเขาขึ้นมาก่อน เพราะว่าผักโขมนี้จะโตจะโตเร็วมากเลย อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศ ที่เราโรยๆไว้นะคะ อันนี้ก็เป็นพริกหยวกที่เราปลูกในกระถางเล็กๆนะคะ อันนี้ก็เป็นดอกแคนะคะ เราก็ยังดูดีอยู่นะคะเพื่อน สวนผักหน้าร้านเราก็ มีไม่เยอะนะคะตอนนี้ อันนี้ก็เป็นกระเจี๊ยบเขียวพันธุ์ดกพิเศษของพี่ต้อมนะคะ อันนี้ก็มีตะไคร้นะคะ ที่เราเอาลงไว้ในวงล้อยางนะคะ อ่าอันนี้ก็เป็นกระ ขอโทษนะคะ อันนี้เป็นมะเขือยาวมันของพี่ต้อมนะคะ ที่เราได้ใส่ใน ในกระถางเล็กๆนะคะ อันนี้เราหยอดไว้ในกระถางเล็กๆ เขาก็เริ่มดูดีแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นหอมนะคะ ที่เราได้ได้เอาหอมแดงอะ มา มาปลูกไว้ในกระถางของ ขึ้นช่ายนะคะ นี่ กระถางขึ้นช่าย โตช้ามากเลยนะคะ อันนี้ก็มีผักสลัด กินคอสนะคะ มีอยู่สองกระถาง ที่เราได้ เพาะเมล็ดไว้นะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นเคลใบหยิกของเรานะคะ เราก็เอาวางบนกระถางกล่องโฟมนะคะ เพื่อกันความร้อนนะคะ ผักคะน้าใบหยิก เราก็กินไม่ทันเลยนะคะตอนนี้ อันนี้ก็เป็นต้นพริกนะคะ พริกชี้ฟ้านะคะ ที่เราไม่ได้ปลูกนะคะ เราไม่ได้ตั้งใจปลูกนะคะ ก็จะออกมาสวยงามนะคะเพื่อน นี่ เขาก็ออกลูกดกเลยนะคะ แล้วก็เก็บกินเรื่อยๆนะคะ ข้างล่างก็มีต้นกวางตุ้งนะคะ แล้วก็มีต้นกะเพรานะคะ อันนี้เป็นกะเพราบ้านนะคะ หอมมากเลยนะคะ แล้วก็ปลูกรวมๆกันไว้นะคะ อันนี้ก็เป็นกระหล่ำดาวนะคะ ที่เรามีอยู่ต้นหนึ่งนะคะเพื่อน เราก็เห็นตุ่มๆเขาออกมาเยอะเลยนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวก็เพื่อนๆก็มาดูอีกทีนึงนะคะว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะ ว่าเขาดอกของเขาจะโตหรือเปล่านะคะ กระหล่ำดาวของเรา ส่วนนี้ก็เป็นตอนแรกก็เป็นสวนผักของเรานะคะ เราก็ได้ได้เอาโต๊ะหินนะคะ มาวางให้ลูกค้านั่งดื่มเครื่องดื่มตอนกลางคืนตอนเย็นนะคะ เผื่อว่าลูกค้าเอาไว้นั่งเล่นนะคะ แล้วก็ชมสวนผักเราไปด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นขึ้นช่ายนะคะ ที่เราเก็บกินตลอดนะคะ เราก็เอาใส่ในชั้น ชั้นวางนะคะ ข้างบนก็เป็นกุยช่ายนะคะ นี่แล้วก็เก็บกินเรื่อยๆนะคะเพื่อน แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นต้นมะกรูดนะคะ เราก็เก็บกินตลอดนะคะ ใบมะกรูดต้นนี้ ด้านหน้าก็จะเป็นต้นผงชูรสนะคะ ที่เราไว้เป็นเหมือนกำแพงเลยนะคะ ข้างหน้า ก็ไม่สูงมากนะคะเพื่อนๆ ถ้าสูงมากก็จะมองไม่เห็นหน้าร้านเลยนะคะ แล้วก็คอยตัดไว้นะคะ คือไม่ให้เขาสูงเกินไป ข้างล่างก็จะเป็นไดโนเคลนะคะ อันนี้ก็เป็นกวางตุ้งในกระบะนะคะ ในกระถางผสมปูนนะคะ ที่เราปลูกไว้ ที่เราปลูกไว้ในกระถางผสมปูนแล้วรอดจากหอยเจดีย์มาได้นะคะ ก็เหลือแค่ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นกวางตุ้งในชั้นนะคะ ชั้นวางเราก็เอาใส่กระถางแล้วเราก็เอาชั้นวางเก่าๆนะคะ ที่เราไม่ได้ใช้มาวางนะคะ ก็มีแมลงบ้างนะคะ แล้วก็มีหอยบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นกะเพรานะคะ กะเพราแดง เราก็เก็บกินตลอดนะคะ กะเพราแดงต้นนี้ ไดโนเคลนี้เราก็กินไม่ทันเลยนะคะเพื่อน สวนผักหน้าร้านเราก็ตอนนี้ก็มีอยู่แค่ แค่ครึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่ง ก็จะเหลือแค่ประมาณนี้นะคะ แล้วส่วนที่เหลือเราก็ย้ายไปไว้ที่หลังร้านนะคะเพื่อน นี่เป็นกระเจี๊ยบเขียวที่เราย้ายมาจากหลังร้าน เอ้ย ย้ายมาจากหน้าร้านนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ด้านหลังของร้านแล้วนะคะ เราก็ได้ย้ายกระเจี๊ยบเขียวมานะคะ นี่ อันนี้เป็นกระเจี๊ยบเขียวพันธุ์ที่บ้านนะคะ ก็ลูกเขาก็จะสีขาวๆนะคะ ไม่ใช่พันธุ์ดกพิเศษของพี่ต้อมนะคะ มะเขือพี่ต้อม มะเขือ เอ้ย ขอโทษนะคะ กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบของพี่ต้อมมาเพิ่งจะปลูกนะคะ ก็รอลุ้นอยู่นะคะเพื่อน อันนี้ก็เป็นต้นกล้วยนะคะ ที่เราเอามาจากบ้าน แล้วเราก็เอามาปลูกที่หลังร้าน ดูดีนะคะเพื่อนอันนี้ก็เป็นมันม่วงนะคะ มันม่วงที่เราใส่ในกระสอบไว้นะคะ กระสอบที่เราเอาลงกระสอบกันวันนั้น อันนี้ก็เป็นมะละกอนะคะ ที่เขาขึ้นมาเองนะคะเพื่อน กำลังติดดอกนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นมะละกอตัวผู้หรือตัวเมียนะคะ เราก็ดูไม่ออกนะคะ อันนี้เราไม่ได้ตั้งใจปลูกนะคะ คือเขาขึ้นมาเองอันนี้ก็เป็นมะละกอที่เราโรยๆใส่กระถางไว้นะคะ เราก็ยังไม่ได้แยก อันนี้ก็เป็นกระชายนะคะ นี่เป็นกระชาย อันนี้ก็เป็นสวนผักที่เราย้ายมาจากหน้าร้านนะคะ นี่ก็เป็นกระเจี๊ยบเขียวที่ ที่พี่ต้อมให้มานะคะ กระเจี๊ยบเขียวพันธุ์ดกพิเศษก็มีกะเพรานะคะ อันนี้ต้นมันปูของเราที่อยู่หลังร้านนะคะ นี่ก็เป็นผักในกระถางนะคะ ที่เราย้ายมาจากหน้าร้าน เราก็เอามาวางวางไว้นะคะ เราก็ยังไม่ได้จัดระเบียบนะคะเพื่อน ก็เราก็เพิ่งย้ายมานะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็มาดูอีกทีนึงนะคะ ว่าเราจะปลูกอะไรกันบ้างนะคะ ที่หลังร้าน วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่มาติดตามและรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ